Business Line and Life ชีวิตธุรกิจที่มีความสุข ช่วง ชี้ช่องรวย
เงินฝากคุ้มครองชีวิตแบบออมสินเพิ่มพูน สิบทับหนึ่ง ผลตอบแทนสูง ลดหย่อนภาษีได้ โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาในช่วงเวลานี้กับเรื่องราวของการลงทุนต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ สำหรับเดือนนี้ก็คือเดือนธันวาคมนะคะคุณผู้ชมนักลงทุนทุกท่านนะคะก็เป็นเดือนแห่งความสุขของปวงชนชาวไทยด้วยนะคะสำหรับรายการ Business Line and Life นะคะก็ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรนะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะทรงพระเจริญยิ่งยืนนานนะคะค่ะเดี๋ยวในช่วงวันนี้นะคะเราก็จะมีข้อมูลความรู้ต่างๆที่เกิดขึ้นสำหรับนักลงทุนด้วยกันนะคะว่าเรื่องราวของการลงทุนเรื่องราวของบทเรียนเรื่องราวของประสบการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ สำคัญมากนะคะและในวันนี้เองเราก็จะได้พูดคุยกับทางด้านผู้ที่มีประสบการณ์อย่างมากนะคะแล้วก็คร่ำวอดอยู่ในวงการนี้มานานเหลือเกินนะคะนั่นก็คือเราจะไปพูดคุยกับคุณโฉลกสัมพันธรักษ์นะคะหรือว่าลุงโฉลก ดอท คอม นั่นเองนะคะก็มาเปิดใจเปิดความรู้เปิด ทั้งหมดทั้งมวลนะคะในรายการเท่าที่เราสามารถจะเจาะลึกถึงท่านได้นะคะถึงรายละเอียดของเรื่องราวชีวิตนั่นเองนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณโฉลกคะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณโฉลกก็ในเดือนธันวาคมก็ถือว่าเป็นเดือนแห่งความสุขของปวงชนชาวไทยนะคะ
ครับ
ค่ะสำหรับทางพวกเราและลุงโฉลกเองในเดือนนี้คิดว่าจะมีความสุขนะคะ
ครับครับ
ค่ะค่ะค่ะสำหรับเรื่องราวของการลงทุนนะคะลุงโฉลกค่ะในความรู้ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับการเทรดของลุงโฉลกในวงการนี้มีมานานขนาดไหนคะ
นานมากแล้วครับตั้งแต่
ค่ะ
ตั้งแต่ เอ่อเริ่มต้นนะฮะนานมากแล้วครับสามสิบกว่าปี
สามสิบกว่าปีนะคะ ก็เริ่มต้นเทรดครั้งแรกคือเทรดอะไรก่อนคะ
เริ่มต้นนั้นอยู่ที่ อังกฤษนะฮะเทรดตลาดที่นู่นก่อน
ค่ะ
มีพวกเป็นพวก commodity futures
ค่ะ
นะครับแล้วก็มาดูเรื่องตลาดหุ้นทีหลัง
อ๋อค่ะคอม commodity เริ่มต้นในชีวิตของการเทรดนั้นคือตัวไหนคะ
ก็เป็นพวก soft commodity นะที่นิวยอร์กนะฮะ
ค่ะ
ก็พวกกลุ่ม
อืม
soft ทั้งหมดนะฮะโกโก้ coffee sugar พวกนั้น
พวกเกษตรพืชผลทางเกษตรเป็นต้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อนั่นคือชีวิตการเทรดครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ
ครับ
อืมค่ะ สำหรับการเทรดนี่เมืองนอก ตั้งแต่เริ่มต้นนี้ในชีวิตของการเทรด soft commodity นี่เป็นเรียกว่า ได้อะไรมาบ้างคะในยุคนั้น
ก็เหมือนนักลงทุนทั่วๆไปนะฮะจะสำเร็จได้มันต้องเคยพังก่อน
ค่ะ เคยพัง
แล้วเอาเอาห้าเอาสิ่งนั้นเป็นบทเรียนนะฮะก็ได้เรียนรู้หลายครั้ง
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็สิ่งที่ได้เรียนรู้ก็คือว่ามันมันทุกตลาดเนี่ยมันเหมือนหมดคือว่าถ้าเรามีความรู้จักความพอเพียงนะฮะไม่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 ปล่อยให้ความโลภครอบงำเกินไปนะเพราะระบบเกือบทุกระบบเนี่ย
ค่ะ ใน ค่ะ
ในระยะยาวมันมีกำไรทั้งนั้น
ค่ะ
ปัญหามันคือการที่จะทำใจตัวเองให้
อืม
ทำตามระบบเนี่ยมันยากยากเท่านั้นเอง
ค่ะ ในเกินในการเทรดในยุคนั้นน่ะพังมันเป็นเพราะอะไรคะที่คิดว่าต้องพังก่อน
ก็ธรรมดานะฮะคือเวลาคือคือโดยทั่วไปเนี่ยเราจะเทรดเลย
ค่ะ
อ่าคือไปมุ่งที่วิธีการเทรดที่การลงทุน
ค่ะ
คือการทำ money management เนี่ยน้อยมากคือไม่มีการวางระบบบัญชีไม่มีการที่จะดูว่าแต่ละตัวแต่ละตัวระบบการเงินเป็นยังไงอะไรหลายอย่างอ่ะตอนนั้นไม่มีเลยนะฮะแล้วที่หนักที่สุดคือว่าในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงเนี่ยตอนนั้นน้อยมากนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนั้นมุ่งหวังจะเอากำไรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่พอตอนหลังพอเริ่มพอเราอยู่นานๆปั๊บเราก็รู้ว่าไอ้การทำกำไรเนี่ยมันมันเป็นรองมันเริ่มต้นมันต้องจัดการเรื่องการกระจายความเสี่ยงก่อนนะครับ
ค่ะ อืม
กระจายความเสี่ยงให้เรียบร้อยเลือกตลาดให้ถูกต้องแล้วก็มีระบบ
ค่ะ
money management ให้ถูกต้องมีเรื่อง position sizing มีเรื่องการจดบันทึกแล้วค่อยเข้าไปเทรด
อืม
นะฮะแต่ว่าตอนที่เริ่มต้นเนี่ยเราคิดว่าเรื่องเทรดเป็นเรื่องใหญ่
ใช่ค่ะ
ซึ่งจริงๆเนี่ยมันมันมันเรื่องเทรดเป็นเรื่องเล็กที่สุดด้วยซ้ำ
ก้าวกระโดดเข้ามานี้คลุกกี่ปีคะถึงรู้ตัวว่าต้องทำ money management ก่อนคะ
เอ่อนานครับหลายปีครับเพราะว่าสมัยก่อนนี่คนมันไม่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 มากอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วตลาดยังง่ายอยู่ก็หลายปีก็มัวแต่เพลิดเพลินกับความร่ำรวยกับผลกำไร
อืมค่ะ
นะฮะก็เลยก็เลยใช้เวลานานหน่อยกว่าจะได้เรียน
เครื่องไม้เครื่องมือช่วยชีวิตการลงทุนในยุคนั้นคืออะไรคะที่เราใช้ในการอ้างอิงการลงทุนของเราคะ
ตอนนั้นยังไม่มีเครื่องคิดเลขเลยนะในโลกเนี่ย
ใช้อะไรคิดคะ
ก็ต้องคิดเองนะฮะก็
ค่ะ
มีดินสอกระดาษแล้วนั่งบวกลบคูณหารไปเรื่อย
อือหือค่ะ
ส่วนชาร์ตต่างๆเนี่ยก็ขึ้นกระดาษกระดาษชาร์ตใหญ่ๆแล้วก็ plot chart เองทุกวันนะฮะแล้วติดไว้ตามข้างฝานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยากอะฮะยากแต่มันดีตรงที่ว่ามันมีคู่แข่งน้อยมากนะฮะเพราะคนที่รู้เรื่องน้อยมาก
อืม ค่ะ ในในยุคนั้นก็ถือว่าคนน้อยเหรอคะทั้งยุคมันก็บูมนะเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วในยุโรปกับอเมริกานะคะ
มันยังไม่มีเครื่องคิดเลขเลยฮะสมัยนั้น
อืม
คือคือการบวกลบกันคือการทำผมเป็นนัก
ค่ะ
technical นะฮะ technical analysis นะฮะเพราะฉะนั้นการ
ค่ะ ตั้งแต่ต้นชีวิตการเทรดเลยเหรอคะ
ตั้งแต่ต้นเลยฮะเนี่ยต้นเลย
อ๋อ
เริ่มมาทางนี้นะฮะแล้วมันการคำนวณเนี่ยถึงตอนนั้นมันมีคนที่ใช้ระบบพวกนี้น้อยมากนะฮะน้อยแล้วก็หนังสือ
อืม ค่ะ อืม
ในโลกนี้ก็มีไม่กี่เล่มนะครับ
อืมก็เป็นนักบุกเบิกเลยใช่ไหมคะทางด้านเทคนิคเกิดมา
ครับ ตั้งแต่ไม่มีตั้งแต่ไม่มีเครื่องคิดเลขอะฮะ
อ๋อค่ะ แล้วทำไมถึงคิดชีวิตต้องไปอยู่ในส่วนของการทำโปรแกรมหรือว่าเทคนิคต่างๆทำไมเลือกตรงนั้นล่ะคะ
คือ คือเดิมเนี่ยไปจบจบผมจบสถาปัตย์จุฬานะฮะแล้วก็ไปเรียนซื้อต่อนะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
คราวนี้พอเรียนสักพักเนี่ยเราทำงานไปด้วยเลยด้วยเราก็เห็นว่ามันไม่ใช่วิธีทำมาหากินที่เราต้องการนะฮะ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีวิธีดีกว่านี้นะฮะก็เลยศึกษาไปเรื่อย ในความที่อยู่เมืองนอกนะไอ้เรื่องการลงทุน trading ต่างๆของเขาเนี่ยมันมัน มามันก็เป็นที่แพร่หลายมาก่อนเราก็เลยมีโอกาสได้เรียนก่อนคนอื่น
อืมค่ะก็เลยเลือกแนวแนวนั้นที่เขานิยมกันยุคนั้นใช่ไหมคะ
อ่าฮะไม่ใช่เขานิยมมันฮะบังเอิญ
อ๋อ
คนก็รู้จักน้อยฮะแต่บังเอิญผมเห็นว่ามันเป็นมันน่าจะเป็นวิธีประกอบอาชีพที่ดีกว่า
ค่ะค่ะ ค่ะ อ๋อดีกว่าอาชีพอื่นเหรอคะ
ครับคือว่าอย่างเราทำอาชีพอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ
ค่ะค่ะ
เราไม่ได้กระจายความเสี่ยง
ค่ะ
คือถ้าเราเป็นหมอเนี่ยเราก็มุ่งทุ่มไปในเรื่องวิชาหมออย่างเดียว
วิชาชีพค่ะอืม
นะอย่างเดียวนะเป็นวิศวกรก็ทุ่มทางนั้นอย่างเดียว
ค่ะ
แต่การลงทุนในตลาดเนี่ยในในนั้นผมเห็นว่ามันกระจายความเสี่ยงดีอย่างสมมุตินะยกตัวอย่างปัจจุบันแล้วกัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
แทนที่จะทำธุรกิจเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างเดียวเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราเลือกทำธุรกิจดีๆสักห้าสิบอย่าง
ค่ะ
โดยที่มี ระบบควบคุมเรียบร้อยเช่นลงทุนใน เซ็ต ห้าสิบ ห้าสิบตัว
ค่ะ ฮะ
นะฮะโดยใช้ระบบช่วยเนี่ยนะฮะมันน่าจะเป็นการกระจายความเสี่ยงที่ปลอดภัยกว่า แล้วทำตามระบบไปนะฮะก็จากจากความรู้อย่างนี้ทำให้ทำให้ผมเห็นว่าถ้าเรากระจายความเสี่ยงได้เหมาะสมแล้วเนี่ยแล้วมีระบบซึ่ง
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งซึ่งซึ่งแน่นอนแล้วเนี่ยนะฮะเรามีความอดทนพอสิ่งที่ยากที่สุดคือการอดทนต่อการนั่งเฉยๆเวลาตลาดมันไม่มีการเคลื่อนไหวอันนี้ยากมากนะฮะถ้าเราสามารถทำได้เนี่ยนะฮะแล้วกระจายความเสี่ยงได้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
โอกาสขาดทุนเนี่ยมันแทบจะไม่มีเลย
อืม
เพราะการที่เซ็ตห้าสิบห้าสิบตัวเนี่ยมันจะขาดทุนพร้อมกันหมดห้าสิบตัวมันไม่ค่อยมีฮะ มันจะมีบางตัวกำไรบางตัวขาดทุน
อ๋อก็เฉลี่ย
แล้วโดยเฉลี่ยโดยค่าเฉลี่ยเนี่ยนะฮะมันจะมีกำไรเสมอ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืมคือเฉลี่ยต้องมีกำไรที่ถ้าย้อนกลับไปชีวิตของการเทรดมาสามสิบปีโดยใช้ระบบของเราทีนี้ผลตอบแทนที่เกิดขึ้นเฉลี่ยนะคะ ถ้าเฉลี่ยตั้งแต่ อ่า ปีเริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน เฉลี่ยที่เกิดขึ้นเท่าไหร่คะ ต่อปีนะคะ ถ้า ถ้าเกิดขึ้น
บาง บางปีมันได้กำไรเยอะบางปีมันก็ได้กำไรน้อยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ในระบบนะฮะแต่โดยเฉลี่ยเนี่ยนะก็ประมาณนะประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์สิบ
ค่ะ ต่อปี
เปอร์เซ็นต์สิบเอ็ดสิบสองประมาณประมาณเนี้ยครับโดยเฉลี่ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ก็ ก็คือถ้าใช้ในเรื่องระบบเรื่องความอดทนการบริหาร Money Management กันนะคะ
ครับครับ
ค่ะ ครบตรงนี้ก็เฉลี่ยเกิดขึ้นคือประมาณ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
คืออย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่า ใครก็ตามสามารถทำกำไรได้สูง นะเซ
ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ผมพูดถึงเฉลี่ยนะฮะไม่ไม่ใช่ฟลุก
ค่ะค่ะ ค่ะ
ช่วงใดช่วงหนึ่งนะฮะเอาค่าเฉลี่ย ถ้าทำได้จริงเนี่ยนะฮะพวกกองทุนใหญ่ๆเขาซื้อตัวหมดแล้ว อย่าง Warren Buffett อ่ะยังทำไม่ได้เลยนะฮะ
<chuckles> ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปดู performance ของ Warren Buffett เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น สำหรับนักลงทุนที่เข้ามาใหม่เนี่ยนะฮะลุงทำอันนี้มาประมาณเกือบสี่สิบปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ลุงจะเตือนไว้นะฮะว่าระบบซึ่งกำไรมากมายในโลกเนี่ยไม่มีนะครับ
ค่ะค่ะ
ไม่มีจริงๆมีแต่หนึ่งโกหกสองขี้โม้สามหลอกลวงสี่ขี้คุย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คืออย่าไปเชื่อนะฮะเพราะถ้ามันมีจริงเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม
กองทุนใหญ่ๆเขาซื้อตัวแล้ว คนที่กองทุนใหญ่ๆอ่ะที่มีเงินเป็นแสนแสนล้านดอลลาร์เนี่ยเป็นล้านล้านดอลลาร์เนี่ย
อืม ล้านค่ะ อืม
เขาซื้อตัวแล้วนะฮะ
เออ
แล้วถ้ามีจริงเนี่ยนะฮะวอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่มีชื่อเสียงจนทุกวันนี้หรอก การที่เขาทำกำไรโดยเฉลี่ยได้ประมาณ
ค่ะ
สิบหกถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
อืม
แล้วเขาเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งจากการเทรดหุ้นนะฮะนะเพราะฉะนั้นเราต้องเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าความเพ้อฝัน
ค่ะ อืม
บ้าๆ
ค่ะ
บอๆกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยมันไม่มีจริงนะฮะ
ค่ะ
ตื่นขึ้นมาสู่ความเป็นจริงซะ
ค่ะ อือฮึ
ว่าการลงทุนเนี่ยไม่ใช่การพนัน
ค่ะ
การลงทุนเนี่ยนะฮะระบบที่มั่นคงเนี่ยมันจะให้กำไรประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเราไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับ
ค่ะ อืม
สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราคิดว่าเราชนะเงินฝากธนาคาร
ค่ะ ค่ะ
ชนะ พวกอะไรอะ government bond นะฮะ
ค่ะ
ก็น่าจะพอใจแล้วนะฮะแต่ถ้าเป็นการพนันนั่นอีกเรื่องหนึ่งมันจะทำกำไรเพียงบางระบบบางช่วงเวลานะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
พวกนี้เขาจะมีอย่างเช่นภาคคำนวณที่ ชัดเจนมากอย่างอย่างเคยได้ยินอย่าง Kelly Criterion นะฮะซึ่งนักพนันก็ใช้กันนะนะฮะหรือว่า
ค่ะ อือฮึ
criterion ต่างๆที่ใช้ในการลงทุนนะฮะพวกที่ได้ผลนะฮะได้ผลแต่ว่ามันมันมันเป็นระยะสั้นแล้วมันเหนื่อยเหลือเกินนะฮะเพราะฉะนั้นสำหรับนักลงทุนระยะยาวที่แท้จริงเนี่ยนะฮะก็ให้คำนึงเสมอว่ากำไรสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม คุ้ม
สวยแล้วดีแล้ว
อ๋อค่ะ
นะครับไม่ไม่มากกว่านี้หรอกครับ
ค่ะ นั่นคือสิ่งที่พรั่งพรูจากประสบการณ์ของคุณลุงโฉลกนะคะ
แต่อย่าลืมว่ามันทบต้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่กำไรธรรมดามันทบต้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า หลังจากเราหักออกไปแล้วเนี่ยมันเหลือประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์มันทบต้นเข้าไปอีกคราวนี้ถ้าเราเอาเงินก้อนหนึ่งไปเอาคำนวณดอกเบี้ยทบต้นที่ประมาณเศษสิบสองเปอร์เซ็นต์นะฮะสี่สิบปีที่ผ่านมามันจำนวนน่ากลัวนะฮะมหาศาลมากนะครับ
อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ ก็ได้ขนาดนั้นนะคะ ค่ะ ซึ่งโลกด้วยความที่เราคร่ำวอดอยู่ในวงการมานานนะคะ ในส่วนของการเทรดสินค้าต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือว่า commodity หรือว่าอะไรต่างๆ แล้วเรื่องราวของทองคำนะคะ
ทองคำนี่มันยากมากนะฮะเพราะว่าคือคือเอางี้จะเทรดอะไรก็ตามเนี่ยมันเหมือนกับการเลือกคู่ต่อสู้
ค่ะ ค่ะ อ่ะค่ะ
เราจะเข้าไปต่อสู้ในในตลาดอะไร
ค่ะ
นะฮะคือเราต่อยมวยเริ่มเก่งเนี่ยแล้วเราเลือกต่อยกับไมค์ไทสันเราตายแน่นะฮะ
อืม
คือทองคำเป็นตลาดของคนเก่ง
ค่ะ
ทำไมเราไม่เลือกต่อยกับ ป้าเชงอย่างเงี้ย <laughs> อย่างนี้เรามีทางชนะบ้างคือมาเล่นหุ้นในตลาดเมืองไทยดีกว่ามันง่ายกว่านะฮะทองคำนี่ยากมากนะฮะ
อ๋อค่ะ ยากยังไงคะ
คือมันเป็นมือใหญ่ๆที่เขามีวิชานะฮะเขาเขาเรียนเรื่องการลงทุนโดยเฉพาะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
และมันมีเรื่องการเมืองปนด้วย
ค่ะ
เพราะว่าทองคำเนี่ยมันไปไปพันกับเรื่องของเงินตราของโลกนะฮะมันต้องมันพูดกันมาในอดีตนมนานเลยตั้งแต่สมัยอเมริกาหลอกทุกคนว่าเท่าไหร่นะยี่สิบเจ็ดดอลลาร์ใช่ไหมแลกได้หนึ่งทรอยออนซ์อะไรทำนองนั้นน่ะคือเรื่องมันลึกลับมากนะฮะเพราะฉะนั้นทองคำนี่เป็นเรื่องซึ่งเข้าใจยากมากนะฮะแล้วก็ตลาดเนี่ยมัน
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ
bullish มาตลอดเพราะว่ามันเป็นสิ่งซึ่งซึ่งซึ่งใช้
ค่ะขึ้นมาตลอด
hedge against inflation นะฮะ
อ๋อ
แต่ทุกครั้งเนี่ยนะฮะที่ขึ้นมาถึงที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อเป็น wave หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลายเป็น next cycle wave หนึ่งแล้วลงมา wave สองมันจะลงลึกเสมอนะฮะ
อืม
การลงของทองคำเมื่อสองปีที่ผ่านมาเนี่ยนะเป็นการลงครั้งใหญ่นะฮะ
ค่ะ
และคิดว่านะฮะกำลังจะจบการลงชั่วคราว
ค่ะ
เร็วๆนี้
อ๋อ
เร็วๆนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับคนที่เล่นระยะสั้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ระยะยาวจริงๆเนี่ยนะฮะในทองคำยังน่าสงสัยมากนะฮะเพราะว่าปัจจุบันมันมีเรื่องอื่นซึ่งมาแทนทองคำนะน่าสนใจมากเลยนะซึ่งวันหนึ่งคงจะได้มีโอกาสคุยกัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเรื่องของบิตคอยน์
ค่ะได้ค่ะ
ที่มาแทนที่ทองคำนะฮะ
เดี๋ยววัน นั้นเต็มๆจะคุยเรื่องนี้
นะวันหลังก็ได้คุยกัน
ค่ะ
ใช่ใช่
ขออนุญาตคุยเรื่องทองคำต่อนิดหนึ่งนะคะ ก็คือหมายความว่าทองคำต่อจากนี้นะคะ
ครับครับ
ปัจจุบันระยะสั้นที่กำลังเกิดขึ้น อาจจะดีขึ้นจากเดิมหรือเปล่าคะ
อ่าครับเพราะว่าทองคำนี่มันลงมาตั้งแต่
สองพัน ค่ะ
ปีสองศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะเดือนเดือนอะไรเนี่ยออกัส
ค่ะ
อ่าสิงหาคมสองหนึ่งหนึ่งนะฮะ
สิงหาค่ะ ค่ะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามเดือนสองปีกว่าแล้วนะฮะ
ค่ะ
คือการลงของมันเนี่ยมันครบ cycle ของมันแล้วเป็น เอบีซี
อ๋อค่ะ
ครบละนะฮะ
ค่ะ
มันขึ้นอยู่ว่า เอ บี ซี อันนี้เนี่ยมาเป็น A ของ next cycle อีกทีหรือว่ามันจบหนึ่งสองแล้วนะอันนี้ต้องต้องรอดูต่อไปนะฮะ
อืม อืม ค่ะค่ะ
ถ้าระยะยาวเนี่ยนะจะพูดกันเป็นแบบอีก
ค่ะ
สามสิบสี่สิบ ปีเนี่ยยังไม่แน่ว่ามันจบมันอาจจะลงต่อมาอาจจะลงต่อมาถึงประมาณแปดร้อยดอลลาร์ก็เป็นไปได้
อ๋อ อ๋อ เหรียญ ค่ะ
อีกเยอะเลยนะฮะอีกเยอะเลยแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยระยะสั้นเนี่ยเอาปีสองปีเนี่ยถ้ามันจบแล้วมันก็เป็นขาขึ้น
อืม
ถ้ามันยังไม่จบมันก็จะเป็นการขึ้นชั่วคราวถ้าในในกรณีที่เลวร้ายที่สุดคือยังไม่จบแต่เป็นการขึ้นชั่วคราวเราก็น่าจะได้เห็นนะฮะประมาณอย่างน้อยกับ
อืม
หนึ่งพันหกร้อย ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นระยะสั้นเนี่ยทองคำยัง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 พอที่จะมีความหวังว่าจะขึ้นนะฮะ
ค่ะ โอเค
แต่ระยะยาวเนี่ยอันตรายมากนะครับคนที่คิดจะ
ค่ะ เทรด
ใช้ทองคำเป็น hedge against inflation เนี่ยต้องต้องคิดให้รอบคอบนะครับ
ถ้าอย่างนั้นเองกลยุทธ์ของการลงทุนทองตลาดเนี้ยมีกลยุทธ์อะไรแบบไหนที่อยากฝากนักลงทุนไทยคะ
ถ้าพูดเรื่องทองคำนะฮะ
ค่ะ
ฝากนักลงทุนไทยนะฮะ
ค่ะ
ก็เอาเป็นว่าระยะสั้นจริงๆคือว่าแบบเดือนนี้อะไรต่างๆนานาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันกำลังอยู่ในตลาดขาลงนะฮะ
ค่ะ อืม
ให้ใจเย็นๆการนั่งรอเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากที่สุดในการลงทุนนะฮะเพราะฉะนั้นให้อดทนนะฮะการซื้อขายอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะซื้อขณะที่มันขึ้นไม่ใช่ซื้อขณะที่มันลงคือจำเอาไว้ว่าเราไม่ได้เข้ามาเก่งว่าเราซื้อได้ถูกแล้วขายแพงแต่เราเข้ามาเพื่อซื้อถูกหรือแพงไม่สนใจแต่ขายแพงกว่าคือเราจะกำไรนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าไปตั้งจุดว่าจะซื้อถูกมันได้ได้ไม่มีใครรู้ในโลกนี้นะฮะ
ใจเย็น ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รอให้มันแพงก่อนรอให้มันขึ้นก่อนเมื่อมันขึ้นเรียบร้อยแล้วและทุกอย่าง confirm เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่อยตามน้ำเข้าไปนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมันใกล้แล้วที่จะเป็นจุดจบอย่างน้อยก็ชั่วคราวของมันแหละนะฮะแล้วกำลังจะขึ้นนะฮะรอให้มันขึ้นไปก่อนพอขึ้นไปปั๊บเนี่ยมีสัญญาณซื้อเข้ามาอาจจะสัญญาณจากอะไรอ่ะจากการวัดค่าโมเมนตัมเช่นการใช้ค่า
ค่ะ อืม
moving average convergence divergence หรือสัญญาณจากการวัดค่า volatility เช่นพวก Bollinger Band
ค่ะ
หรือสัญญาณจากการวัดอื่นๆนั่นให้เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ
อืม
เมื่อมีสัญญาณแล้ว
ค่ะ
ค่อยเข้า คราวนี้ตรงนี้แหละฮะมันเป็นสิ่งซึ่งแยกระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่
อ๋อ ค่ะ
เด็กจะรอไม่เป็นจะเข้าเลยจะหาจังหวะเข้าก่อนนะฮะแต่คนที่มีประสบการณ์แล้วเนี่ยเคยเจ็บตัวมามากแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม <laughs>
จะรอรอเป็นนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
นั้นทองคำตอนนี้นะฮะกำลังจะมีโอกาสให้ได้สนุกสนานกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่รอหน่อยรอหน่อย
อืมค่ะ รอหน่อยนะคะ ค่ะ นั่นก็จริงๆแล้วก็ต้องอยากถามอะไรอีกเยอะเลยนะคะ แต่ก็ต้องรอจังหวะหนักๆอีกที ทีนี้เมื่อสักครู่ที่พูดถึงว่า บิตคอยน์ นะคะ
ครับครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวที่จะเข้ามามีบทบาทในเรื่องราวของการเทรดยังไงคะ ตรงนี้
คือการที่คนเก็บ ความร่ำรวย
ค่ะ
คนที่มีเงินมากๆอ่ะก็คนพวกอาภัพทั้งหลายนะฮะที่มีเงินเยอะ
อืม ค่ะ
เขาไม่รู้จะเก็บไว้ในรูปอะไร ถ้าเก็บในรูปของเงินในธนาคารเนี่ยเมื่อถึงเวลาเนี่ยอย่างที่ไซปรัส
อืม ค่ะ ค่ะ
โดนยึดหมดเลยทั้งประเทศนะ
อืม ค่ะ
บางคนเก็บในรูปของทองคำแต่อาจจะเอาทองคำข้ามประเทศเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายอยู่ดีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
บิตคอยน์เนี่ยตอนนี้เป็นเป็นสิ่งสิ่งเดียวซึ่งสามารถ เอาติดตัวไปไหนก็ได้
ค่ะ
โดยที่เราเรามีระบบของเรานะฮะเราไม่มีใครเข้ามาแทรกแซงเราได้เลย
ค่ะได้ค่ะ
นะฮะ ในปัจจุบันเป็นที่ยอมรับแพร่หลายแล้วในโลกนะฮะ
อืม ค่ะ
ลุงคิดว่าสิ่งนี้แหละที่จะทำให้ทองคำมีปัญหา
อ๋อค่ะถ้า
เพราะว่าเงินจำนวนมากของโลกเงินจำนวนหนึ่งเนี่ยจะย้ายไปอยู่ที่บิตคอยน์เพราะปลอดภัยปลอดภัยกว่าทองคำ
อืม ได้ค่ะ เอางี้ลุงหลก เดี๋ยวในช่วงที่เรามีเวลาหนักๆกว่านี้นะคะ เราก็จะได้มีโอกาสในการเรียนรู้ในเรื่องราวของ บิตคอยน์ ที่จะเข้ามามีบทบาทในตลาดอัตราแลกเปลี่ยนของโลกต่อไปนะคะ
ครับครับ
สำหรับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณอย่างมากนะคะ
ครับ โอเคยินดีครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นคร่าวๆของทางด้านคุณโฉลกสัมพันธรักษ์นะคะ หรือว่า คุณผู้ชมที่รู้จักในนามคุณลุงโฉลก ดอท คอม ต้องถือว่าเป็นเซียนของการลงทุนยุคดั้งเดิมของประเทศไทยที่คร่ำหวอดและสามารถยืนเทรดอยู่ในวงการนี้มาระยะเวลานานแล้วนะคะ เป็น สามสิบ ปีนั่นเองนะคะ ก็คร่าวๆนะ <laughs> ในรายละเอียด ติดตามรายการ Business Line and Life ไปเรื่อยๆนะคะ คุณผู้ชมนักลงทุนทุกท่าน แล้วเราจะมีข้อมูลความรู้จากผู้มีประสบการณ์นะคะ ในช่วงต่อไปนะคะ ก็อย่าพลาดกันนะคะ ในแต่ละจังหวะ ในแต่ละช่วงที่เรามาเจอกัน เอาล่ะ เมื่อเราเรียนรู้กับประสบการณ์ของนักเทรดเดอร์ที่ต้องเรียกว่าเรื่องราวของต่างประเทศ เรื่องราวของสินค้าทุกอย่างในโลกมาแล้วนะคะ และยังยืนอยู่ในวงการนี้ได้ ในช่วงหน้าเรามาติดตามกับคนนี้นะคะซึ่งก็อยู่ในวงการตลาดหุ้นไทยมานาน แทบจะได้ว่าตั้งแต่เปิดตลาดจนปัจจุบัน จนวัยล่วงเลยมาอายุ เจ็ดสิบ แล้ว ก็ยังสามารถเทรดอยู่ในตลาดหุ้นไทยได้นะใช้กลยุทธ์อะไร ใช้ความอดทนแบบไหน ในเรื่องราวตัวนี้เรามาหาข้อมูลความรู้กันในช่วงหน้ากับครูเท่าเกาะฉางค่ะ พักสักครู่ค่ะ Business Line and Life ชีวิตธุรกิจที่มีความสุข